ให้ฉันเศร้าใจมากไปกว่านี้เลย จะทำให้ฉันต้อง
อยากได้คำว่ารักอ่ะ
อย่าทำให้ฉันต้อง เจอกับความผิดหวังเลย
หรือถ้ามีผิดหวังอีกไม่ช่วยนะ
ทำให้ฉันต้องเจอกับความผิดหวังเลย
เฮ้ยอยากจะให้ฉันต้องรักกับ ต้องเจอกับรัก ที่ผิดหวังเลย
ได้โปรดเธอขอ อย่าทำให้ฉันต้องเจอกับรัก
มันไม่ทันอ่ะ
ฉันต้องเจอ กับความรัก ที่ผิดหวังฉันต้องเจอกับรักที่ผิดหวังเลย
มันต้องเร็วมากนะ
กับรักกับรัก
ได้โปรดเธอขอ อย่าทำให้ฉันต้องเจอกับรักที่ผิดหวังเลย
คำว่ารักโน้ตมันแปลกๆอะ
ก็รู้ว่าต้องเสียใจ
จบเปล่า
แต่ไม่อยากจะนั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพัง
จมูกไม่มี ขอจำหน่อย
ทำไมของจริง
เฮ้ยมาริวมันเหมือนมันตรงนี้ได้ฉีดปะ
ทำไม ของจริงของจริงเบนไม่เคยทำเลย
ไม่ตรงนี้ฉีดปะ
ไม่เคยเลย
มันเป็นอย่างนี้วะ
ได้ โปรดเธอขอ
อย่างเฉงอะ
ให้ฉันต้องเจอกับ ฉันต้องเจอกับรักที่ผิดหวังเลย
มันขัดอ่ะ
คำว่ารักมันแต่ถ้ามันไม่มีความคำว่ารักก็โอเคนะ
ขอ ฉันไม่รักจะขอให้เธอต้องผิดหวัง
อย่างเงี้ย ยังไม่ฉันต้องเจอกับความผิดหวังเลย
เลย ได้โปรดเธอขอ
ไม่ชอบเหรอคะ ไม่ใช่เหรอ
จะทำ
เพราะรักที่ฉันคิดไว้เพราะ
อ๋อ
มาใส่ชอบเอาแบบ
รักที่ฉันนั้นหวัง
ฉันต้องเจอกับ
มันดีกว่านี
ฉันต้องเจอความรักที่ผิดหวัง
้
โดนต่อย
นะ
พี่แม็กอะ
ได้โปรดเธอขอ
โดนรุ่นใหญ่
ไม่อยากจะเจอกับความรักที่ผิดหวังแต่ว่าไม่ได้
ได้โปรดเธอขอไม่อยากจะ เธอขอ
ไม่อยากจะเจอ
อ้าว พี่ขวัญมาแล้ว
กับความรัก ที่
มันไม่ได้แล้วมันได้
โปรดเธอขอ
ก็เริ่มจากไม่อยากจะเจอดิ
ไม่พี่ขวัญ เทรนเนอร์
ความรักที่ผิดหวัง
ไม่อยากจะเจอกับความรัก
ไม่
ที่มัน
อยากจะเจอ กับความรักที่มันผิดหวัง
ความรักที่ฉันคิดไว้ ความรักที่ฉันนั้นหวัง
พี่โจ๊กดูแบบ ตื่นเต้นเนาะ
วนแล้วเบนมันวนแล้วอันนี้วนแล้วเบน้
มันดีกว่านี
ไม่อยากจะ
แรงมากอะ
แรงมากแรงจริงแรงกว่าทุกชุดที่ผ่านมา
แบบ
เลยเห็นแล้วแบบ
สีดำ
แล้วแต่เห็นเนื้อเลย เละ สุดดี
รู้ว่าต้อง
no
มันเป็นอะไรที่แบบตกใจมากคือปกติเบนจะได้แค่แบบ
เสียใจ แต่ไม่อยากจะนั่งร้อง
ธรรมดาเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อย
ได้บ้าง
เราก็ชอบแหละ
มันก็โอเคในระดับหนึ่ง
เออก็
เปลี่ยน
แต่เบน
ถือว่า
กันเปล่า
ก็ห่วงตัวเองเพราะว่าเบนไม่ได้เป็นคนหุ่นดีแล้วแบบใส่
เปลี่ยนกันเปล่าล่ะ
เหรอ
เราหุ่นดีเปลี่ยนเปล่า
อุ้ย
เทรนเนอร์ฟิตเนสนะเว้ย
ไม่ ได้โปรด
นี่เป็น
พี่โจเป็นชุดอะไรพี่เอลเนี่ย
เธอ
ชุดเป็น ยาว
ของพี่โจกับเกาหลี
โอเคปะ
ๆเกาหลี
เกาหลีเลยอ่ะ
เก่า ก็ตรงเพลงอ่ะ
ตรงผมตรงเปล่า
ชอบ
ลาย
ก็น่ารักดี
การ์ตูน
หน้าก็น่ารักอยู่แล้วนี่
อืม
ไป2 บาท
นี่ร้องเพลงอะไรนะ คุกเข่า
มันดูเป็นซูเปอร์จูเนียร์มาก
ไม่ มันดูเป็นเพลงแบบ
ดูเป็นคอนเสิร์ตใหญ่มากอะ
ใครเล่นอยู่
ดูล็อกมากอ่ะ
ดูเป็นคอนเสิร์ตใหญ่
พี่โจ๊กล็อกอินไหมเหรอ ใครเล่น
อะไร
ตื้อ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 
อย่าทำให้ฉันต้องเจอกับความ
เกมเศรษฐี
ไม่รู้
รัก ต้องเจอกับรัก ความรักที่
พี่โจ๊ก
ท่านี่มันขัดไปเปล่าวะ
ฉันต้องเจอเอ้ย
ฮะ
รู้แล้วยัง อยากได้โปรดจะขอความรักที่ฉันต้องเจออย่าให้ผิดหวังเลย
ได้โปรดเธอขอ ความรักที่ฉันต้องเจออย่าให้ผิดหวังเลย
เออดีน่ารักออก
ไม่ได้ ได้มันดีแต่มันไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ ความรักที่ฉันต้องเจออย่าให้ผิดหวังเลยมันคือมันไม่ใช่อ่ะคืออันนี้มันเหมือนแบบว่า
อ๋อ
อ้อนวอนแต่นี่คือแบบ
ก็ผิดหวังไงอ้อนวอนอ่ะ
เออ ก็ขอร้องว่าอย่าให้ผิดหวังเลย
ความรักที่เธอเกิดรักได้โปรดเธอขอความรักที่ฉันต้องเจออย่าให้ผิดหวังเลย
ก็เหมือนเราขอความรักว่าแบบอย่าให้ผิดหวังเลยอะไรแบบเนี้ย
สุดท้ายก็ต้องเสียใจ ใจไม่อยากร้องไห้
อย่าให้ผิดหวังเลยมันก็ต้องเป็นหลังจากนี้ก็ต้องแง่บวกแล้วดิ
นี่ที่คิดไว้นะที่คิดไว้นะที่ไม่
เออก็ใช่ไง
ที่คิดไว้นะ มันร้องนะไม่ อะไรนะ
ได้โปรดเธอขอความรักที่ฉันต้องเจอ
อย่าให้ผิดหวังเลย ความรักที่ฉันคิดไว้
พอละเป็นความรักเยอะไปละ
ความรักที่ฉันนั้นหวังมันดีกว่านี้
อะไรนะความรักอะไรนะ
ความรักที่ฉันนั้นหวัง
เฮ้ยดีนะยังไม่มีใครทำเพลงแนวอย่างนี้เลยอะ
มันดีกว่านี้
สิ่งที่ฉันหวังอะสิ่งที่อะไรมัน เอ้ยดีกว่านี้เอ้ยคำพูดดีอะ
หวังเต็มหน้ากระดาษเลยอ่ะ
ก็หวังความเชื่อก็หวังสมหวังสมหวังนะครับ
หวังกันไป
มันเหมือนเพลงเนี้ย
จึงอยากจะขอให้มีแค่ใครคน
เออเหมือนกันนะแล้วก็คิด
ที่ทำไม
ที่อยากจะขอให้มี
ให้ฉัน
งั้นเปลี่ยนจากได้โปรดเธอขอเป็นอย่างอื่นดีกว่าเพราะมันจะไม่
ไดอาน่า
เธอขอไม่เอาได้โปรดเธอขอดีกว่าไม่เอาไม่เอาได้โปรดเธอขอ
เออก็
โหลดสิ
แต่ก่อนนั้นมันอย่างนี้
โหลดแล้ว เป๋าอยู่ไหนอะ
ถ้าเธอไม่คิดอะไร ฉันจะปล่อยฉันไป
ฮะเอาชื่อตามพี่โจ๊กปะล่ะชื่อเดิมอ่ะ
เดินไปจากชีวิตฉัน ไม่อยากจะเจอ
ชื่ออะไรนะ เล็บฟุต
ความรัก
หมายถึงว่าคนเนี้ยอยู่กับเรา
เทพ
แล้วก็เหมือนเราได้รับความหวังจากเขา
เหมือนเป็นแฟนกันแต่อยู่ดีวันหนึ่งเธอเปลี่ยนไปแล้วเธอเป็นอะไรทำไมเธอไม่บอกถ้าเธอไม่รักฉันแล้วเธอก็บอกมาเพราะฉันไม่อยากเจอความรักที่มัน
โทษทีไม่ได้อ่านเหรอไม่ เทพเลย เทพสุดๆเออ
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
อ๋อ
คิดได้ยังไง
เมื่อกี้ท่อนสุดท้ายมันว่าไงนะ ก่อนที่ได้โปรดเธอขอ
เธอไม่คิดอะไร เดินไป เดินไปจากชีวิตฉัน ไม่อยากจะเจอ กับความรักที่มันต้อง ผิดหวัง ก็รู้ว่าต้องเสียใจ แต่ไม่อยากจะนั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพัง
ตลกปะ ตลกเหรอ
ตลกหน้าอีเวนต์อ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
หน้านางดูตั้งใจอ่ะ
เอ้า
หน้านางดูแบบ
สรุปตลกมากเป็นใช่ไหมไม่ต้องเปลี่ยนเนื้อเพลงหรือว่าไง
ไม่ได้ฟังเพลงเลย
เอาเยี่ยม เยี่ยมเลย
เอาไม่
ที่เป็นคนหน้าดูตั้งใจมากมีแต่คนพูดว่าเวลาทำอะไรแล้วหน้าดูเครียดแต่จริงๆก็เครียด
ถ้าเธอไม่คิดอะไร
ไม่ได้เครียดหรอก
ขอลาคลาสฟิตเนสได้เปล่า
เธอก็ทิ้งฉันไป
ไม่สบายเจ็บท้อง
เดินไปจากชีวิตฉัน
ไปพบแพทย์ ไปเปล่า
ได้โปรด
ออกไปจากชีวิตฉันไม่ดีกว่า
ไปเปล่า
ออกไปจากชีวิตฉัน
ลาคลาสฟิตเนสไปพบแพทย์เปล่า หัวหน้าสองคนแล้วนะ
ไม่ อยากจะเจอ
สองคน
เออ
กับความรักที่มันต้องผิดหวัง
เจ็บท้องกินกระท้อน
ก็รู้ว่า
บอกความ
อร่อย
ต้อง
จริง
นะครับ
เสียใจแต่ไม่อยากจะนั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพัง
เป็นระบบการย่อยที่ดีมาก
อยู่เพียงลำพัง
น่าเกลียดเนาะเพราะว่าเพลงลำพัง
ไม่ชอบอันหลังสุดอ่ะมันดูแบบมันรู้อะอยากจอบแบบ
มัน ไม่มันดูขัดกับประโยคแรกที่บอกว่า บอกให้เขาบอกมาเถอะถ้าเขาไม่ชอบเราแล้วไม่รักเราแล้วอ่ะแต่สุดท้ายกลับมาบอกว่าไม่อยากร้องไห้อยู่เพียงลำพังเข้าใจว่าเออมันเลยดูขัดกัน
ความผิดหวัง
ไม่อยากจะเจอกับความรักที่มันต้องผิดหวัง
นิดนึง เวลาที่เคยมีกัน
เวลาไปแล้ว
เออ
สุดท้ายจะต้องเสียใจ ก็ไม่เป็นไร
แต่นอนแค่
การไม่เจอ
ไม่ต้องห่วง
ใจ
สุดท้ายถ้าเธอจะไป
มันไปแล้วไอ้ท่อนนี้มันไปแล้ว
มีเยอะจังวะมีทุกอันเลย จะแต่งอะไรได้เนี่ย
เธอต้องเสียใจ อย่างน้อยก็ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ
จะฆาตกรรมเหรอ
ได้แล้วพี่โจ๊ก
อะไร
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันต้องใจฉันอ่ะ
ถ้าเธอไม่คิดอะไร เธอก็ทิ้งฉันไป ออกไปจากชีวิตฉัน ไม่อยากจะเจอ กับความรักที่มันต้องเจ็บช้ำสุดท้ายก็ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรประมาณนี้ ฉันเข้าใจ
ไอ้ท่อนนั้นน่ะมันนั่นเว้ย ไม่อยากจะเจอกับความรักที่ต้องช้ำใจ ไม่อยากจะเจอความรักที่ช้ำ
อืม
แต่สุดท้ายจะต้องเสียใจสุดท้ายจะต้องนี่ก็ยอมเหมือนท่อนนั้นมันเหมือนจะไม่ยอม
ไม่ยอมแล้วก็
สุดท้ายเธอต้องเสียใจ
ไม่ไอ้ท่อนก่อนหน้านี้มันเหมือนจะไม่ยอมว่าแบบไม่
ฉันต้องการจะไป ฉันก็ไม่รู้
งั้นต้องเปลี่ยนท่อนนั้นเว้ย ท่อนไหนนะเดี๋ยวก่อนมันร้องไงวะ
ไม่อยากจะ
ไม่อยากจะฟ้าเลยนะ
ไม่อยากจะเจอ
เพื่อนเห็นแล้วพี่
กับความรักที่มันต้องเจ็บช้ำสุดท้ายที่ฉันต้องเสียใจ
อืม
สุดท้ายถ้าเธอจะไป ฉันก็ไม่รัก
มันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยวะก็ไม่ล้างเหรอ
จริงเหรอ
อะไรนะอะไรนะ
เห็นแล้วเหรอโอ้
เป็นไอ้นี่ไหมฉันพร้อมเข้าใจ
เดี๋ยวก่อน กระเป๋าอยู่ไหนวะเบน
ไหน
เราเป็นเพื่อนในไลน์กัน
เออ
เออใช่
ดีงาม
มาเบนนี่มันเป็นอย่างนี้
ฉันพร้อมเข้าใจ
นี่คนนี้ชอบต่อย ชอบโดนต่อยคนนี้ โอ้บักหำเอ้ย
เดี๋ยวค่อยเล่น
เชิญนักล่าฝันที่ห้องฟิตเนสค่ะ
ค่ะ
เชิญนักล่าฝันที่ห้องฟิตเนสค่ะ
ไปได้แล้ว โหหน้าเลยเล่น
เฮ้ยต่อแถวไป
ทำไมอ่ะ